สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวจอของ realme แปด ห้าจี นะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยคุณภาพจอเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่คือจอที่เปลี่ยนไปนะคะของ realme แปด ห้าจี อันนี้จอลูกค้าแตกทัชสกรีนไม่ได้ แล้วก็สีของภาพเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะคะ ดูว่าหลังจากเปลี่ยนจอไปเนี่ยเป็นยังไงนะคะ โอเค นี่นะคะ ค่อนข้างที่จะเนียนเลยนะคะ มี มีติดฟิล์มกระจกให้ด้วยนะคะ แถมฟิล์มกระจกให้ทุกรุ่นเลยนะคะ อ่า ขั้นแรกเราจะมาดูความสว่างของหน้าจอนะคะว่าถ้าปรับความสว่างให้เป็นสว่างต่ำที่สุดกับสว่างมากที่สุดมันจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ปรับแสงสว่างให้สูงที่สุดนะคะ นี่นะคะ แสงสว่างต่ำที่สุดนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาดูกันที่ทัชสกรีนบ้างนะคะ ว่าทัชสกรีนเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่นะคะ วาดไปให้ทั่วหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ทัชสกรีนได้ทุกจุดบนหน้าจอเลยนะคะ นี่นะคะ ปุ่มเมนู ปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่มโฮม กดได้นะคะ ต่อไปมาดูสีของหน้าจอกันบ้างนะคะ นี่นะคะ สีของหน้าจอ หน้าจอไม่มีเด็กพิกเซลนะคะ ไม่มีเส้นนะคะ สีค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ นี่นะคะ หน้าจอลื่นไหลไม่มีกระตุกเลยนะคะ ใช้งานได้นะคะ ดูคลิปดูวิดีโอได้นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเปลี่ยนหน้าจอ สามารถติดต่อมาได้ที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ